สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เราก็จะกินข้าวก่อนค่ะ ตอนนี้มาถึงงานแล้ว เมื่อกี้นี่พากันว่าสิไปกินข้าว ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ว่าสิพากันไปกินข้าวอยู่หน้าหาดพี่น้อง หน้าหาดพัทยาใต้ค่ะ แต่ว่ามันบ่มีหม้องจอดรถเนาะพี่น้อง ไม่มีที่จอดรถ ก็เลยพากันมากินอยู่แถวๆร้าน เพราะตอนนี้เราอยู่ห่างจากร้านประมาณเอ่อหนึ่งร้อยเมตรเนาะพี่น้อง ห่างจากร้านหนึ่งร้อยเมตร แต่บ่รู้ว่ามันสิมีหม้องจอดรถบ่ เมื่อกี้เข้าไปข้างในหน้าหาดก็จะไปกินข้าวรับลมเย็นๆก็บ่มีอันนี้ บ่มีหม้องจอดรถพี่น้องเอ้ย และทีนี้เราก็เลยพากันมากินอยู่ก่อนถึงร้านนะจ๊ะ ก็เป็นอาหารแบบเกี่ยวกับพวกซีฟู้ดนะคะ ทะเล อาหารทะเลพื้นบ้านนะคะ บรรยากาศดีดี พูดถึงเมืองพัทยาก็ไม่ได้มานานแล้ว ขี่เข้าไปในแบบในพัทยาใต้เนาะ สายพัทยาใต้อยู่ที่แถว Walking Street ก็ถือว่าคึกคักเนาะ คึกคักรถก็เยอะ ฝรั่งก็หลายพี่น้อง ถือว่าดีขึ้นกว่าตอนโควิดแรกๆ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว รถทุ่งรถทัวร์แบบว่าพวกพวกทัวร์ต่างประเทศ พวกจีนอะไรอย่างงี้ก็มาเยอะแล้วช่วงนี้ พวกจีน พวก อ่า แถวแถวทางพวกทัวร์เนาะ พวกอิสราเอลอะไรพวกนี้ค่ะ พวกรัสเซียอะไรพวกนี้ก็จะมาเยอะ ตอนนี้เรากินข้าวอยู่ก่อนถึงร้านเนาะ มื้อนี้อยู่เล่นอยู่ที่ร้านกาลเวลาพี่น้อง ฝากติดตามเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องน้องหญิงเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ น้องหญิงก็จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะคะ อยากเห็นคนใดอยากเห็นนักร้องคนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หนูก็จะพยายามถ่ายทุกๆคนเลยค่ะ ถ่ายทุกๆคนเลยนะคะพี่น้อง อากาศตอนนี้ก็ดีดี อากาศเย็นค่ะ ที่ร้านนี่ก็มีเมนูหลายอย่างเลย จะเป็นส้มตำ จะเป็นอาหารผัดกะเพรงกะเพราปูทะเล มีทุกอย่างเลยค่ะ อืม มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆค่ะ คุณนะ อาหารทะเล แต่ว่าอาหารร้านนี้ก็จะเป็นกึ่งแบบ กึ่งพื้นบ้านเนาะ กึ่งพื้นบ้าน มีทุกเมนูค่ะ อยู่ก่อนถึงร้านกาลเวลาประมาณ หนึ่งร้อยเมตรค่ะ ไม่ไกลมาก แต่ยังว่าขี่หาร้านกินข้าวพอดีพอดีเลย กินเสร็จแล้วก็จะเข้าร้านพอดีค่ะ เพราะว่า มาค่ำหลายก็สิบ่มีหม้องจอดรถพี่น้องเบิ่งตำตำกุ้งสด ตำกุ้งสดค่ะวรชัยชอบกินตำกุ้งสด ค่ะ บักหอยลงบักหอยแครงก็น่าจะมีนะ ลมเย็นวีวีอยู่พี่น้องเอ้ยเจริญคักเมืองพัทยา เจริญมาก แต่ยังว่าแหละช่วงประมาณนี้รถก็สิหลายหน่อย รถก็จะเยอะเป็นธรรมดาค่ะ เมื่อก่อนน้องหญิงก็เคยมาอยู่พัทยาพี่น้อง แต่ว่าก็นานแล้วค่ะ มาทำงานอยู่ที่พัทยา แต่ก็ม่วนเดะพี่น้องแต่ก่อนนี่ ก็สนุกค่ะ ก็ ก็ถือว่าเรา เรามาตอนแบบว่า เออ แบบ ประมาณ ยี่สิบเนาะ ตอนนั้นอายุยี่สิบมาอยู่พัทยาครั้งแรก มาครั้งแรกแล้วก็มาคนเดียวด้วย ก็ยอมรับว่าเจ้าของก็เก่งคือกัน เพราะว่าเราไม่เคยมาเมืองพัทยาเลย ไม่เคยมา เคยมาเที่ยว มาเที่ยวก็มาเที่ยวไสล่ะ มาเที่ยวบางแสนบ่ มาเที่ยวบางแสนบ่แต่ก่อนนี่ก็ มันก็เขตพัทยาเนาะ แต่ว่า เราก็มาตั้งแต่น้อยน้อยเนาะ ตั้งแต่บ่กี่ขวบ แต่ว่าเรามาตอนอายุยี่สิบคือมาคนเดียวเลย มาคนเดียวเลยค่ะ ก็มาทำงานตอนนั้นเนาะ ก็ ออกจากทำ ออกจาก อ่า ทำงานบริษัทมาก็ มาเรียนนวด เราก็มานวดได้ไม่นานค่ะ ไม่กี่เดือนก็มีโควิดมา มานวด คือ คือ คือยังหาประสบการณ์ก็ทันได้ได้หลาย แต่ก็ถือว่าเราก็มีประสบการณ์ที่เราเคยมาครั้งแรกอะไรเงี้ย อืม มาอยู่บ่กี่เดือนเดะพี่น้อง
ขอช้อนแห้งรอนะครับ
มาอยู่พัทยาไม่นานมาก อืม แต่แซ่บแต่กะเพราปู ไม่นานมากแล้วก็ กลับไปอยู่บ้านเนาะ ก่อน กลับไปอยู่บ้าน
ทะเลไข่ดาว
อืม เบิ่ง กะเพราทะเลไข่ดาว เรา เรามาข้าง
ไข่
เรามาข้างทะเล เราก็ต้องกินอาหารทะเลพี่น้อง ที่แรกว่าจะกินเครื่องในไก่ <laughs> ว่าจะกินผัดพริกแกงเครื่องในไก่ แต่ว่าเรามา
กุ้งคะน้าแล้วก็ตัวแขนงนะฮะ ปีกไก่ทอดหนึ่งนะครับผมได้ครับ ได้ครับ
เรามาข้างทะเลแล้วก็ต้องกินอาหารทะเลค่ะ น่ากินนะคะพี่น้อง ว่าใช่กะสิกินผัดกะเพราปูค่ะพี่น้อง ถือว่าน่ากินอยู่นะคะ เราจะกินกะเพราปูค่ะแต่เนื้อปู เนื้อปูล้วนๆเลยค่ะ แซ่บๆพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เมื่อก่อนน้องหญิงก็ทำงานบริษัทเนาะก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวอะไรอย่างนี้แล้วก็มาอยู่พัทยาแล้วเราก็รู้สึกเปิดโลก รู้สึกว่าเราก็เจอโน่นเจอนี่อะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกดีค่ะ เราก็ต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เรามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่าง เราก็จะได้เรียนรู้เยอะๆ ปกติก็มาเราก็นั่งแต่แท็กซี่เนาะนั่งรถสองแถวเนาะเห็นรถหลายๆเราก็ย้านว่าซั้น ก็ วันนี้เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะ ขับรถ พาทัวร์ รถก็รถก็หลายๆซะล่ะ ขี่วนบัดทีนี้โอ้ยพี่น้องแต่ก็ถือว่าสนุกนะคะ ถ้าเราเอารถมามันก็ดีแต่ว่าปัญหาคือบ่มีหม้องจอดรถ หม้องจอดรถยากส่วนมากก็คือถ้าใครมาเที่ยวก็คือก็จะมาจอดโรงแรมจอดรถไว้ที่โรงแรมแล้วก็ เดินเอาย่างเอา แล้วก็นั่งรถสองแถวสิบบาทเป็นวันเวย์รอบ อ้อมหาดแล้วก็อ้อมไป Walking Street เนาะ <coughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวค่ะ คลิปนี้น้องหญิงกะฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็รอชมคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ